โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีตำรวจภูธรสามโก้
ปัญหาด้านเศรษฐกิจ สถานีตำรวจภูธรสามโก้ได้มีการนำเสนอโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อของสถานีตำรวจภูธรสามโก้ ให้ภาคีเครือข่ายที่มีความสนใจอยากมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ สถานีตำรวจภูธรสามโก้ได้เชิญเกษตรอำเภอสามโก้มาให้ความรู้ด้านการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่และการเลี้ยงแหนแดงเพื่อเป็นอาหารไก่ ได้มีภาคีเครือข่ายสนใจในการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ไว้เป็นอาชีพเสริม สถานีตำรวจภูธรสามโก้ได้แบ่งปันไก่พันธุ์ไข่ให้ภาคีเครือข่ายที่มีความสนใจ สถานีตำรวจภูธรสามโก้ได้มอบไก่จำนวน ยี่สิบ ตัวจำนวน สอง ครัวเรือน ครัวเรือนละ สิบ ตัว พร้อมทั้งมอบอาหารไก่และอุปกรณ์ในการเลี้ยงไก่ ปัจจุบันผู้เข้าร่วมโครงการสามารถเลี้ยงไก่ และมีผลผลิต โดยนำไข่ไก่ไปขาย ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และมีผู้เข้าร่วมโครงการต่อยอดเพิ่มจำนวนไก่จนสามารถเป็นอาชีพหลักได้ สถานีตำรวจภูธรสามโก้ได้มอบป้าย สถานีตำรวจภูธรสามโก้ ปันสุขสร้างอาชีพสู่ชุมชนให้กับภาคีเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการ และพร้อมขยายโครงการไปยังเครือข่ายที่สนใจต่อไป